สวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้านนุ๊กนิกซาวด์ครับผม ซื้อขายเครื่องเสียงมือสองครับผม ท่านใดโละ ขายยกชุด ติดต่อเข้ามาได้ครับผม หรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เก้า สอง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง ครับผม วันนี้มีเข้ามาหนึ่งชุดครับผม ก็เครื่องปรุง power ใหม่ๆสวยๆครับ ราคาย่อมเยาเหมือนเดิม นี้พามาดู เอ เจ ครับ เอ เจ จะมี เอ ที เอ เจ แท้ สองใบแล้วก็ก๊อปอีกสองใบครับ นี่ ไม่เราไม่รีรอ บี พัน เอ เจ อันนี้เป็น Audio Jockey ครับผม ตัวนี้ดอกน้ำเดิมครับ ร้านอื่น อาจจะขายอยู่ประมาณใบละเกือบหมื่นนะครับ เก้าพันห้า หรือใบละหมื่น แต่ผมขายเพียง ตัวนี้ขอ ขอใบละ แปดพัน ครับ มีสองใบ Audio Jockey ครับ แท้นะครับ ครับผม ประมาณนี้ครับ เนี่ยเป็นสองตู้ล่างครับ สองตู้ล่าง ใบละ แปดพัน ตู้บน จะเป็นดอกของ เอ เอส เอส แม่เหล็ก ไอ้เป็นโครงหล่อครับ ตัวบนเป็นตู้ก๊อปพร้อมดอกใบละ สามพันห้าร้อย บาทครับผม มีอย่างละสองใบครับ หรือใครจะเอาทั้งสี่ใบก็ โทรมาสอบถามได้ครับ นี่ก็จะเป็นของเป็นทางด้าน สาย เป็น ตัวนี้เป็นสายมัลติโคครับ ยาวประมาณ สามสิบ สามสี่สิบ เมตรได้ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดู ของเล็กๆก่อน ที่มาใหม่ก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นมอนิเตอร์ มีมีคู่หนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูอยู่นู่นดีกว่า ตัวนี้ก็มาใหม่เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็น ตู้ W ช่างน็อตครับ ขนาด ตัวนี้ แปดสิบเก้า ห้าสิบสอง เจ็ดสิบหก มีแปดใบครับ ใบละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท มีแปดใบ สภาพสวยๆครับ ด้านหลัง สวยทุกใบครับ ใบละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ครับผม มีเข้ามาแปดใบ แล้วก็แร็ก ตัวนี้ สิบสอง ยู ลึก ยี่สิบ นิ้ว พร้อมล้อ สองพันเก้าร้อย ของ เอ็น ที เอส ครับ อันนี้ก็จะเป็น มาใหม่เหมือนกัน ตัวนี้แหลก แหลกจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้สิบ สิบ ยู ครับ ลึกน่าจะลึก สิบเก้า สิบเก้า นิ้ว ตัวนี้เอาไป สองพันสามร้อย บาทครับ สวยๆ แล้วก็ปลั๊กไฟ ตัวนี้ เอ็น ที เอส มีไฟส่องครับ ไฟส่อง โคตรเท่ <laughs> ไฟส่องด้วยครับ ตัวนี้เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม วัดโวลต์ มีไฟส่องลงล่าง แล้วก็ ตัว feedback กันหอน มหาจักรไม่ชัดไหม นี่ครับ มหาจักร ตัวนี้ สองพันเก้าร้อย บาทครับผม ท่านใดกำลังหา สวยครับ สภาพสวยๆเลย ท่านใดสนใจ แล้วก็ ตัวนี้ อี คิว ตัวนี้ หนึ่งพัน ครับ หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะมาเป็นทางด้านตู้เสียงกลาง สิบสอง นิ้ว หนึ่งคูณหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น หกร้อย วัตต์ของช่างเอี้ยงครับ เอี้ยงซาว ตัวนี้ของ เอ เอส Professional เออ ดูหน้าดอก หน้าดอกสวยๆครับ สภาพหน้าดอกเดิมๆสวยๆ แหลมก็จะเป็น คอม ซี ซี นี่ครับ เป็นปากถอดได้ครับ ปากถอดได้ จะเป็นคอม ซี ซี ของ เอ็น ที เอส สลักชื่อครับ เป็นชุดแขวนโรงงาน มือจับเสาะร่อง ขายพร้อมดอกเลยนะครับ มีสี่ใบ สี่ใบ ใบละ สามพันสองร้อย บาทครับ มีสี่ใบ เสียงดีครับ แล้วก็ ตัวนี้มอนิเตอร์ เป็นขายพร้อมดอกเลยนะครับ มีมีสองใบ เป็น หุ้มพรมครับ ตู้หุ้มพรมสวยๆ มอนิเตอร์ พร้อมดอกเลยครับตัวนี้ มีมีสองใบ ขายเป็นคู่เลย คู่ละ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทครับผม พร้อมดังครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ นี่ครับ power ให้ดูก่อน โอ้โห ใหม่จริง สวยๆ ครับสภาพ กริบ นะครับ ย้อนแสงนะ ก็นี่ ไมโครเทควอล์ก แล้วก็ นี่ครับ เป็นทางด้าน rack ครับผม แล้วก็ cross ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้มหาจักรนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ rack ก่อนแล้วกัน rack ตัวนี้จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ยู ลึก เก้า นิ้วครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ rack ตัวนี้ น่าจะ สี่ ยู ลึก สิบเจ็ด สี่ ยู ลึก สิบเจ็ด ไหม เดี๋ยวเช็คเช็ค สี่ ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้วครับ สี่ ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้ว ตัวนี้เอาไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็ ตัวนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยู แปด ยู ลึก สิบเจ็ด ตัวนี้เอาไป สองพัน ครับ ตัวละ สองพัน มีสองตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวละ สองพัน ครับ แหลก แหลกครับนี่ แล้วก็มาดู ตัวนี้ ดี บี เอ็กซ์ สามทางแท้นะครับ มหาจักร สวยๆครับ ตัวละ สามพันเก้าร้อย บาทครับผม ท่านใดสนใจ แล้วก็ อี คิว สไลด์ยาว สามสิบเอ็ด แบนของ ดี เอช เค เสียงดีครับ พี่ก็เล่นแต่ของยี่ห้อหน่อย ของดีๆหน่อย ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทครับ สวยๆ สวยกริบ แล้วก็ ทางนี้เดี๋ยวเอาไปก่อน แล้วก็จะเป็น ดี บี เอ็กซ์ Cross ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้ก๊อปครับ หนึ่งพัน ตัวนี้คอม คอมเพรสเซอร์เกตนะครับนี่ ตัวนี้ก็ หนึ่งหกหก เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ คอมเพรสเซอร์ ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้แท้ครับ หนึ่งหกหก เอ็กซ์ เอส ตัวนี้ ขาย สองพัน สองพันสองร้อย บาทครับนี่ สวยๆ ถ้าเขมรก็จะว่าละออทมๆนะครับนี่ <laughs> แล้วก็เอฟเฟกต์ Behringer ตัวนี้ สาม ดี นี่ครับ Behringer นี่ครับดูหัว แกใช้งานไม่ช้ำครับ ของเก็บไว้ในบ้าน ตัวนี้ Behringer สวยๆ เอฟเฟกต์ ตัวนี้ ตัวละ สามพัน ครับ สามพัน บาท ท่านใดสนใจ แล้วก็ไม้นี่เอาไปก่อน ตัวนี้ยังไม่ได้ลอง แล้วก็ปลั๊กไฟ ห้าร้อย ครับนี่ ของ เอ็น พี อี Professional แล้วก็ ตัวนี้ อี คิว น่าจะยังไม่ได้เช็ค แต่สภาพดูดีอยู่ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ แต่ตัวนี้ยังยังไม่ลองจริงพวกนี้ แต่ว่าปลั๊กนี่ขายได้เลย ปลั๊กตัวนี้มี delay ครับ ในตัวตัวนี้พันสองร้อยบาท นี่ครับ ดูกันชัดๆ แล้วก็ ตัวนี้ จะเป็นลิ้นชักใหม่ วางได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว สวยๆครับ ตัวนี้ตัวละแปดร้อยห้าสิบบาท ครับผม แล้วก็ นี่ครับสภาพแหลกมีแต่ของสวยๆครับ ก็จะเป็นทางด้านไม้ ไม้กลองครับ อืมสวยๆพร้อมแหลกเลยพร้อมกลองแหลก ใหญ่ๆนี่ครับยี่ห้อ ครับผม สี่พันห้าร้อย บาทครับพร้อม กล่องแหลกเลยสวยๆนี่ครับ สภาพกล่อง แล้วก็จะมาดูทางด้านมิก ไม่ชัดหรือเปล่า อืมเป็นแม็กมิกเป็นมิกกี้นะครับ มิกกี้ยี่สิบสี่ช่องตัวนี้ยังไม่ลอง ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวจะลองให้ นี่ครับ สวยๆมันมืดหน่อย แล้วก็พูนิก พูนิกยี่สิบช่องครับ ท่านใดสนใจ ประมาณนี้ก่อนนี่ power ทางร้าน อันนี้เดี๋ยวเราอัปเดตแต่ของใหม่ๆ ที่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ อืมเอา ตัวนี้เป็น Microtech เอฟ พี หมื่น คิว ครับ สภาพ เนียนกริบครับ ดูฝา เดิมๆครับไม่ได้ถอด ตัวนี้เปิดที่ เอาราคาเลยครับไวๆ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ครับผม ของใหม่ครับ ไม่ไม่ใช่มือหนึ่งหรอกแต่ว่าแกไม่ค่อยได้ใช้งาน แล้วก็ตรงนี้เป็น Datex ครับ ดี เอส Audio Electronic ตัวนี้สิบแปดข้างละสองสบายๆครับข้างละสองถึงสาม หม้อแปลงใหญ่ๆตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ แล้วก็ เอ เจ สามพันหก สามพัน วี แซด สภาพสวยๆครับให้ดูก่อน ดูด้านหลังครับใหม่จริงครับ ตัวนี้ตัวละ แปดพันเก้าร้อย ท่านใดชอบของใหม่ไม่ซีเรียสเรื่องราคาครับ สวยจริงครับผม ต่อไปก็จะเป็น ทางด้าน Microtech ดี แอล หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนี้สิบแปดข้างละสองครับผม สองถึงสามได้ หน้าจอดิจิตอล กำลังวัตต์แปดโอห์ม แปดโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ต่อข้างนะครับ แล้วก็วอล์ก ตัวนี้เป็นวอล์กครับ วี โอ เค เป็นรุ่น วี สิบห้า สวยๆครับ นี่แหละ นี่ด้านหลัง เดิมๆ แท่นละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผม ของสวยๆ แล้วก็ rack เป็น compact ทั้งหมดครับ compact ทั้งหมด ตัวนี้จะเป็น สอง ยู ลึก สิบหก นิ้ว เอาไปตัวละ ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม สภาพสวยมาก ตัวล่าง เป็น สี่ ยู ครับ ลึก สิบหก นิ้ว เอาไป สองพันสองร้อย บาท ครับผมแล้วนี้แหละ แล้วก็ตัวล่าง จะเป็น สอง ยู ลึก สิบเก้า ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ครับนี่ สองพันห้าร้อย ครับ สอง ยู ลึก เห็นคนหาเยอะครับ แต่หายากไม่ค่อยมีหรอก สองพันห้าร้อย ครับ สอง ยู ลึก สิบเก้า นิ้ว ประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามหรือมากริ้งกรังที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เก้า สอง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง ครับ หรือมีเครื่องเสียงจะขายยกชุด ติดต่อหาเราได้ครับ ผมรับเองถึงที่นะครับ แอดไลน์ส่งรูปภาพคุยกัน ท่านใดสนใจครับผม ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็หลอดฟงหลอดไฟ ก็เป็นของใหม่ครับ นี่หลอดละ สี่สิบห้า บาท หรือหลอดเก่าก็มีครับ หลอดละ สามสิบ ยี่สิบ ก็ว่ากันไปครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ อืม มีอะไรเพิ่มเติมอีก ไม่มีเอาไฟพา ไฟพาจะมีเริ่มต้นที่ห้าร้อยครับ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยครับ มีไอเจ็ดร้อยนี้น่าจะเป็นทีอินวัน แล้วก็ เอ เจ นี่ใบละ สี่พัน ครับ โอ้ เดี๋ยว ตัวนี้ เออ เอ เจ เอ เจ ใบละ สี่พัน มี มี มีสองใบครับ ตัวนี้แหละ ประมาณนี้ แล้วก็เอานี่ โละโละเลย ใบละ สี่ร้อย นี่ มี มี มีสี่ใบครับ สองคูณหนึ่ง ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ใบละ สามร้อย ครับ สิบสอง นิ้ว สองคูณหนึ่งเหมือนกัน ท่านใดสนใจ แล้วก็ เอฟ ฮอน ใบละสอง โอ้ ใบละพันสองครับ มีแปดใบครับผม แล้ว แล้วก็กิฟ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ไปแบบไวๆเลยครับ ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยถ่ายคลิปสักเท่าไหร่ อืม ใบละห้าพันครับ เอาไปเลย แล้วก็ตู้ สิบสอง นิ้ว สอง เอ้ย หนึ่งคูณหนึ่ง ตัวนี้ใบละพันห้า มีแปดใบ แล้วก็มาติคอ สี่คอครับ สี่คอยาว สิบสี่ เมตร สี่คอยาวสี่ มีสองเส้นครับ ก็สองม้วนนี้ เอาไปสองม้วนนี้พันหนึ่งครับรวมส่งให้เลย ตามนี้เนาะ ก็ บี วี แฟด บี วี แฟดใบละ สองพันห้าร้อย เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนี่ครับตามรูป มีประมาณนี้ ของก็จะแออัดหน่อย มันได้มาติดกันไม่ค่อยได้ขาย ไม่มีเวลาขายวันนี้ก็ส่งหนึ่งรถนะครับนี่ หนึ่งคันรถเต็มเต็ม นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ นี่ มิก เดี๋ยวเปิดไฟก่อน มิกตัวนี้ตัวละ เจ็ดพัน ครับเป็น Alto Light สิบหก เอ้ย หนึ่งหกศูนย์สี่ครับ มิกสิบหกช่องของ Alto แล้วก็ตัวนี้ บี เอ็ม ดอกเดิมๆครับดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย ครับ ยามาฮ่าแท้ แล้วก็ตัวนี้ ท่านใดสนใจตัวนี้เป็น Top Pro ที ยี่สิบ ครับ ตัวนี้ขายอยู่ หมื่นเก้าพัน ครับอู้ผมลองแล้วเสียงเมื่อกี้เสียงดีมาก ใช้ง่ายด้วยครับท่านใดสนใจ สวยๆครับผม ตัวนี้ ขายไป ก็ประมาณนี้ครับ อืม มีอะไรนะเออนี่ชัดๆแล้วนี่มิกมาดูใหม่ มิกกี้ สภาพสวยจัดครับ ละเอียด ตัวนี้เป็นโพนิก ครับผม ประมาณนี้แล้วก็ดอก ดอกมีประมาณนี้ครับตัวนี้เป็น A Technic ครับ ตัวนี้เป็น เอ็น ที เอส คู่นี้แล้วก็ทาดาทาดามีสี่ดอกครับ แล้วก็ พี อาร์ มีหนึ่งดอก ตัวนั้น A ตัวนี้ A Tech A Technic ครับ ดอกละ สองพันสามร้อย ดอกเดิมๆครับ แล้วก็ ตัวนี้ ดอก เอ็น ที เอส ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็พอครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยถ้วน แล้วตัวนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหมือนกันทาดา พี อาร์ มีหนึ่งดอกครับดอกละ สองพันสี่ร้อย เป็นแม่เหล็กสองก้อนเหมือนกัน แล้วก็กิฟ กิฟตัวนี้ จะเป็นหมวกหลุดนะครับแต่ว่าติดหมวกให้ใหม่แล้วตัวนี้ขาย สามพัน ไว้เดิมแล้วก็ตัวนู้นเป็นเบียด ขอบแตกหนึ่งดอกขายคู่เลยครับคู่ละ สี่พัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตูมตาม ดอกละ สี่พันห้าร้อย ครับดอกเดิม คาเนะ ตัวนี้เป็นตะนาวสี คู่ละ สี่พันห้าร้อย ครับ มีคู่หนึ่ง ก็ประมาณนี้แหละ ของพวกนี้ก็เดี๋ยวจะยาว ดูคร่าวๆกันแล้วกันครับ ครับผม พอแวบๆไหม stop เอาเด้อ <laughs> ผมก็ขายไม่เป็นหรอกครับ แต่วัด เอ็ก เอ นี่ขายแล้ว ส่งพรุ่งนี้ rack ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ครับ เอ็น ที เอส ตัวนี้ สิบ ยู ลึก ยี่สิบ นิ้ว สองพันห้าร้อย rack ไม้ อันนี้เอาตัวละ แปดร้อย ก็ได้ครับ จากตัวละพันเป็นตัวละ แปดร้อย หก ยู ลึก ยี่สิบ เป็นมีมือจับมีเนียมให้ ครับผม ก็ นี่ อันนี้เทคโน N Audio ครับ เทคโนห้ารุ่นห้านะครับ โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับผม